Novel Voice Channel สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพลอยใน Novel Voice Channel นะคะ วันนี้อยู่กันใน Help Me แฟนพี่เป็นอันธพาลบทที่ห้า part สองค่ะ ก็ชื่อตอนว่าศิวะ อะไรนะ <laughs> ค่ะ ชื่อตอนว่าศิวะสายโหดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อจาก part ที่แล้วเลยเนาะ โอเคค่ะ ไปเริ่มกันเลย
คุณจะบอกว่า ทุกคนที่นี่คือเด็กในกลุ่มคุณเหรอ
ต่อภพเอ่ยคำถามขึ้นมา พร้อมกับความตกใจขณะรถของศิวะแล่นเข้ามาในตึกเดิม ซึ่งเขาเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง เพียงแค่ก้าวแรกที่ลงมา เด็กอายุน้อยกว่าก็รีบกรูกันมาหา พวกเขาถูกมองเหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่างที่แปลกประหลาด จนเฮดวากถึงกับอยากตบหน้าเรียงตัว
พวกนี้เด็กในปกครองผมเอง
นั่นคือสิ่งที่ศิวะบอกเขา บางคนจำได้ว่าอยู่ปีหนึ่ง และเพิ่งวากไปเมื่อกี้ด้วยซ้ำ ปล่อยไปแป๊บเดียวเอง มันมาเร็วกว่าเขาไม่พอ ยังยืนทำหน้าตากวนประสาทใส่ไม่แพ้ลูกพี่มันอีก
จะว่างั้นก็ได้
เจ้าของร่างสูงตอบ พร้อมกับสะบัดมือไล่คนที่ขวางทางของเขา
ไปไป พวกมึงอย่าเกะกะ
เดี๋ยวดิเฮีย พวกผมแค่อยากรู้ว่าพี่ต่อเขามาทำไม ปีหนึ่งกลุ่มเดียวกับจ้อยทำหน้าตาใสซื่อ ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าลูกพี่ตนตามตื้อเฮดวากอยู่
เขามาให้พวกมึงไหว้อะ ใครไม่ยกมือไหว้ก็เตรียมกราบตีนกูได้เลย โหย กราบตีนเฮียหรือแดกตีนเฮียกันแน่ ไม่เอาอ่ะ ผมไหว้พี่ต่อดีกว่า ไหว้ร้อยครั้งก็ยังได้
ไม่พูดเปล่า คนอายุน้อยกว่าพนมมือขึ้นมาทำความเคารพต่อภพอย่างสวยงาม โดยที่คนอื่นๆก็พากันทำตามอย่างไม่ขัดข้องหรือต่อล้อต่อเถียงอีก พวกเขาอยู่กันมานาน รู้ดีว่าเฮียซิวน่ะไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยาก และถ้าไม่ทำตามเฮียก็แค่ใช้เท้าหนักๆสั่งสอน นี่แหละ ใครว่าเดอะแก๊งมันสบาย พอเถอะ ผมรบกวนพวกคุณด้วยแล้วกัน
ไม่เป็นไรครับพี่อย่าคิดมากนะ พวกเราก็แค่เล่นด้วยเฉยๆ เฮียสิวชอบกดขี่จะตายไป ดีแล้วครับที่พี่มา ผมจะได้สบาย พูดมากชิบหาย มึงกลับไปเถียงกับไอ้จ้อยต่อไปไอ้พีท อะไรอะครับ เด็กเขาพูดความจริง ลามปามนะมึง
ฝ่ามืออรหันต์ของเฮียสิวตบลงบนหัวอย่างไม่ออมแรง ทำเด็กแสบอย่างพีทหน้าทิ่มลงพื้น โดยมีคู่หูอย่างจ้อย ยืนหัวเราะชอบใจกับชะตากรรมที่เพื่อนได้รับ ไม่คิดจะเข้าไปช่วย เพราะกวนตีนเองก็ต้องรับตีนเอง นี่คือคติประจำใจของเดอะแก๊งเลยนะ จ้อยไม่ดีโม้
ไปเถอะพี่ เดี๋ยวไปนอนบนห้องผมนะ ข้างล่างนี่เด็กผีมันเยอะ หูย ผีเลยเหรอครับพ่อ แล้วหาแม่ใหม่ให้ลูกอย่าเสียงดังนักนะ เดี๋ยวตึกจะร้าว เชเดอร์ ข่าวดีมึงพูดดีไว้พีท
เด็กแก๊งแท็กมือกันอย่างสนุกสนานพลางมองเฮียใหญ่ที่ชี้หน้าอาฆาตโดยไม่เกรงกลัวแต่อย่างใด เขาพาต่อภพที่ยังคงมึนจากฤทธิ์ยาไปพักในห้องของตนบนชั้นสอง ประคองรุ่นพี่ให้นอนบนฟูกที่เพิ่งเปลี่ยนผ้าปูใหม่เหมือนกำลังรอใครสักคนมาใช้งานอย่างเบามือ เปิดแอร์ในอุณหภูมิที่พอดีก่อนจะอดยิ้มไม่ได้เมื่อคนอายุมากกว่าเริ่มขยับหามุมสบายตัวแล้วซุกหน้ากับผ้าห่มซึ่งเต็มไปด้วยกลิ่นอายของตัวเองอย่างไม่นึกรังเกียจเลยสักนิด ถามว่าห้องอื่นมีว่างไหม แน่นอนว่ามี อย่างห้องของสิงห์เหนือก็ไม่มีคนอยู่แต่เขาอยากจะให้รุ่นพี่นอนบนเตียงตัวเองใครจะขัดใจเขาได้
ดีจังเนอะ วันก่อนผมป่วยพี่ก็ดูแล มาวันนี้พี่ก็ป่วยให้ผมดูแลบ้าง
คุณจะบอกว่าตอบแทนบุญคุณผมแล้วหรือไง
<laughs> รู้ดีจังนะครับคุณเฮดวาร์ก
ศิวะยิ้มเอ็นดูคนที่ตอบโต้เขาแต่ตานั้นปิดไปแล้วและเพราะความรักที่มีมันทำให้ไม่อาจห้ามใจไม่ให้เอื้อมมือไปสัมผัสกลุ่มผมดำขลับหนานุ่ม เขาลูบมันเล่นคล้ายจะกล่อมให้คนป่วยได้นอนหลับพักผ่อนในห้องที่แอร์ยังคงทำงานได้ดี ก่อนจะก้มลงไปใกล้หูคนที่เข้าสู่ห้วงนิทราแล้วกระซิบเสียงแผ่วให้สติลางเลือนของต่อภพคิดว่าตนนั้นฝันไป
ผมจะบอกว่า เราได้ดูแลกันและกันแล้วนะครับ มันดีจังเลย
สองชั่วโมงต่อมา อาการป่วยที่กินยาแล้วทุเลาลงส่งผลให้สติของคนตัวบางฟื้นกลับมา เรียวแรงก็มีพอจะชี้หน้าใครบางคนที่ทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนทั้งๆที่ตนเป็นคนผิด
ผมไม่เคยคิดเลย ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้สิว คือพี่
เคยคิดบ้างไหมว่าผมจะรู้สึกยังไงอะ
คุณเป็นลูกผู้ชายซะเปล่าทำไมทำตัวแบบนี้ พี่ครับ นิ้วมือมีไว้ทำอะไร ล้วงมันออกมาสิคุณ แบบนี้มันน่าอึดอัดนะ ก็ไม่ขนาดนั้นมั้งพี่ผมว่ามันดูดีออก
กางเกงในคุณนี่ซอกหลืบนั่นเนี่ยนะดูดี
ดูดีตรงไหน
ต่อภพตวาดลั่นห้องพร้อมกอดหมอนในมือแน่นด้วยความโมโหพอเมื่อครู่ตื่นมาแล้วหันไปเห็นไอ้เศษผ้าขยุกขยุยใต้ตู้อารมณ์คนเจ้าระเบียบก็ตีขึ้นหน้าทันที เขาตบหัวไอ้เด็กแสบที่เดินออกมาจากห้องน้ำอย่างแรงก่อนจะชี้นิ้วสั่งให้ศิวะไปเก็บทุกอย่างและทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อย รกยิ่งกว่ารังหนูแบบนี้เขาอยู่ไม่ได้หรอกนะ จะให้ไปทำให้เหมือนเป็นแม่บ้านก็ไม่เอาเขาเป็นพี่ไม่ใช่เมีย ยังไงก็ต้องจิกหัวใช้มันนี่แหละ
ธรรมดาของผู้ชายทุกคนนะพี่ไอ้นี่อ่ะ
ศิวะพูดพลางหยิบกางเกงในที่ม้วนเป็นก้อนมาโชว์เขาด้วย ไอ้เด็กสกปรก
ทำเลยอย่าบ่นมาก ไหนไม้กวาดที่ผมสั่ง ครับครับเป็นเมียเหรอมาสั่งเนี่ย ว่าไงนะ ผมถามว่าพี่เป็นเมียเหรอครับมาสั่ง ไอ้
ศิวะยังคงทำหน้าตาแป้นแล้นใส่รุ่นพี่ที่รัก แต่มือหนาก็ยอมคว้าไม้กวาดที่คนข้างล่างเอามาให้ แล้วจัดการทำความสะอาดห้องพักตามบัญชาทันที ปล่อยให้ต่อภพอาปากค้างจะเถียงอยู่แบบนั้นอย่างไม่สนใจ นี่เขาเรียกต่อต่อหน้า คะแนนนี่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเต็มสิบ เฮียใหญ่ของเดอะแก๊งผิวปากไปมา ก่อนจะเริ่มร้องเพลงที่เนื้อไม่คล้องจองกันคลอเบาๆ แกล้งคนบนเตียง
รายงานอาจารย์ก็สั่ง สุดที่รักก็ยังข่มเหงอีก ชีวิตเราเนาะรักเขาข้างเดียว
เดอะสตาร์ก็ยังต้องยอมแพ้ เชื่อสิวซีมันเพราะจนเฮดวักวิศวะต้องชี้หน้าด้วยความปลื้มปิติ
หุบปากไปเลยไอเด็กเลว
แต่คงเป็นปิติที่รุนแรงไปหน่อย
ผมสั่งอะไรคุณก็ทำทำไปอย่ามาประท้วง ปากอะถ้าไม่พูดคนก็ไม่หาว่าคุณเป็นใบ้หรอก แหม ถ้าแบบนั้น งั้นพี่สนใจจะช่วยประกบปากผมไหมล่ะครับ ไอ้สิว เถอะนะ มามะไม่ต้องห่วงเรื่องเพิ่งตื่นนะน้ำลายพี่ผมไม่รังเกียจ อี
มือบางของต่อภพประกบหน้าหล่อคมอย่างแรง ก่อนจะออกแรงที่มีน้อยนิดผลักออกไปให้ห่างตัว แล้วลุกขึ้นยืนบนเตียง ขวาเอาหมอนข้างมาเป็นอาวุธ ชี้หน้าไอ้เด็กปีนเกลียวอย่างเดือดดาล
มันจะมากไปแล้วนะ สั่งให้ถูพื้นห้องไม่พอใช่ไหม ได้ ไปเลย ในฐานะรุ่นพี่ ผมสั่งให้คุณลงไปข้างล่าง แล้วเต้นไก่ย่างให้รุ่นน้องดู เดี๋ยวนี้
คำขู่ที่มาจากคนหน้าแดง ถามว่าเฮียสิวจะกลัวไหม แน่นอนว่าไม่
อะไรอ่ะ นี่ห้องผมนะ ไก่ย่างน่ะเต้นไม่เป็นหรอก
คนหล่อยิ้มร้ายก่อนจะลุกขึ้นยืน เคลื่อนหน้าเข้าไปหาต่อภพในระยะอันตราย
ผมเต้นไก่ไม่ได้ แต่ผมทำให้ใจพี่เต้นได้นะคะ ไอเด็กเวร
หมอนข้างในมือของต่อภพฟาดไปที่หน้าหล่ออย่างแรง เสียงหัวเราะยังมีความสุขของศิวะ ดังไปถึงข้างล่าง จนเพื่อนรักอย่างรสินธรที่เพิ่งกลับมายืนฟังด้วยสีหน้ากระอักกระอ่วนใจ เขาวางกระเป๋าลงบนเก้าอี้ พับแขนเสื้อ ก่อนจะหันไปหาเด็กๆในปกครองที่เหลือด้วยสีหน้าหมดหวัง
กูว่า ถ้าใครขึ้นไปขัดความสุขมัน คงต้องเป็นผีเฝ้าที่นี่แน่
และคนคนนั้นไม่มีวันเป็นเขา สินสายหน้ายังอ่อนอกอ่อนใจ ชีวิตที่ยากลำบากดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้น เมื่อเพื่อนอยากมีเมีย แล้วแบบนี้จะทำไงอะเฮีย ถ้าเฮียสิวไม่ลงมาก็ต้องเป็นเฮียนั่นแหละที่ไปจัดการให้ และสินธรในฐานะเฮียคนที่สามของแก๊งมองหน้าจ้อยที่เปรียบเสมือนน้องชายซึ่งสนิทมากอย่างปลงตกในใจ เขาก้าวเดินอีกครั้งระหว่างนั้นก็ปลดกระดุมเสื้อนักศึกษาออกสองเม็ด เสยผมสีน้ำตาลเข้มไปด้านหลังเปิดหน้าผากด้วยความหงุดหงิดใจ
กูเคยสอนแล้วใช่ไหม ว่าอยู่ในเดอะแก๊งห้ามเป็นนักเลงหัวไม้ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายนะที่กูจะจัดการให้พวกมึง
สินเอ่ยเสียงเข้มคนเจ้าเล่ห์เจ้าแผนการยิ้มร้ายให้พวกรุ่นน้องผู้รักและเคารพซึ่งต่างพากันยิ้มตามก่อนจะคว้าเอาสิ่งของที่จำเป็นออกมาทันที สิ่งที่ต้องมีเมื่อไปกับจอมวางแผนก็คือมันสมองเพราะคุณไม่รู้เลยว่าตัวเองจะกลายเป็นเหยื่อด้วยหรือเปล่าเมื่อเขาต้องการจะใช้งาน สิ่งที่การันตีความน่าเชื่อถืออย่างสุภาพของรสินธรนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรไปลองดีด้วย เขาคือซาตานในคราบเทพบุตรผู้ไม่ยอมออกหมัดแต่อย่าให้ได้โกรธจัดเพราะพี่ต่อยไม่ยั้ง
ให้เด็กเฝ้าไอ้สิวเอาไว้ เดี๋ยวมันรู้เรื่องแล้วจะไม่ได้สวีทกับพี่ต่อของมัน กูสงสารหมามองเครื่องบิน ไหนๆเครื่องมันก็มาจอดถึงในบ้านแล้วแบบนี้ ปล่อยให้หมามันแทะเลียหน่อย
เพราะยังไงก็ได้แค่แทะนั่นแหละไม่กล้ากินหรอกเพื่อนเขามันกากถ้าเป็นคนอื่นคงเสร็จไปนานแล้ว
ไปพวกมึง ยืดเส้นยืดสายกัน
สินว่าพลางหักนิ้วไปมาเขาร้ายมากนะ แม้จะไม่ได้ต่อยยับเท่าสิงเหนือหรือบีบคอตายคาที่ได้เท่าศิวะ แต่เขาก็มีสมองและฝีมือ หน้าหล่อตี๋แบบนี้ใครว่าอ่อน รู้หรือเปล่าว่าของจริงน่ะ เขาไม่พูดเยอะ โคตรโหดอะ รู้จักไหม เพราะเด็กเกเรยังไงก็ขึ้นชื่อเรื่องทะเลาะต่อยตีส่วนของเดอะแก๊งเองก็ไม่เว้น จำนวนคนที่ค่อนข้างเยอะบวกกับข่าวลือหนาหูว่าเป็นแก๊งอันธพาลที่ใหญ่ที่สุดในแถบนี้จึงไม่แปลกอะไรที่โดนหมายตาจากกลุ่มศัตรูรอบข้างเพราะถึงแม้จะไม่ได้ก่อชื่อเสียแต่ชื่อเสียงก็กระจายไปทั่ว วันนี้เองก็เช่นกัน ด้านหน้าพวกเขาคือกลุ่มคนในชุดไพรเวทที่ยืนเคี้ยวหมากฝรั่งทำหน้าอ้อนมืออ้อนเท้าแต่ดันเอาตัวประกันคนหนึ่งที่โดนซ้อมจนน่าสงสารมาเป็นโล่ น่าสมเพชที่พวกเด็กเกเรอยากมีเรื่องจนต้องทำแบบนี้เพื่อเรียกร้องพวกเขาซึ่งไม่เคยสนใจจะต่อยตีแบบไร้เหตุผล รู้กันดีว่าเด็กแก๊งรักเพื่อนมากทำคนหนึ่งเจ็บก็เท่ากับหาเรื่องอีกนับสิบคน และยิ่งไม่ต้องพูดถึงการจับตัวไปทำร้ายแบบนี้เลย มันเรียกอารมณ์โมโหจากทุกคนที่ใช้ชีวิตกันอย่างพี่น้องได้ถึงขีดสุด
เฮ้ย พวกมึง วันนี้วัน Friend Day แก๊งเด็กแว้นเขาเลยอยากรวมพลสานสัมพันธ์กับเราว่ะ
แต่กูว่านะจอย วันนี้มันวัน Friday ไม่ใช่หรือวะ
ควายเลยเดินมาให้เชือดเล่น
พีทเพื่อนรัก ออกเสียงชัดๆสิครับ
ฟรายนะ อีกควาย อ้าว ด่าแบบนี้ต่อยกับกูก่อนเลยมา
สองเพื่อนรักเริ่มหาเรื่องกันเป็นปกติ ก่อนที่จ้อยและทุกคนจะหันไปหาเพื่อนซึ่งถูกมัดติดไว้กับเก้าอี้ตรงหน้า ส่งยิ้มให้เป็นกันเองตามประสา และพูดคุยธรรมดาเหมือนมันเป็นสถานการณ์เดิมๆ
ไงมึง เจ็บเลยดิ กูบอกแล้วว่าจะกลับก่อนก็เดินดีๆ ไปให้เด็กมันเล่นได้ไงวะ เสียชื่อหมด
เขากวนประสาทต่อจนคนเจ็บที่มองอยู่ยกยิ้มน้อยๆ หน้าตาบวมช้ำส่ายไปมาอย่างเหนื่อยอ่อน สัตว์ กูป่วย เสียงแผ่วเบาเปล่งออกมาอย่างยากลำบาก แต่ก็ทำให้ทุกคนที่มาช่วยใจชื้นขึ้น เพราะดูท่าตัวประกันคงยังไม่ตายง่ายๆตอนนี้แน่
เออ มึงรอแป๊บ เดี๋ยวพวกกูจะพามึงไปหาหมอเอง
แม้จะทำเหมือนไม่สนใจ แต่นั่นคือคำพูดที่ให้กำลังใจและแฝงความหมายว่าไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้ว ตอนนี้เพื่อนๆมาหาและจะพาเขาออกไปได้แน่นอน ขณะที่คนโดนจับเหลือบตาไปมองเฮียสามซึ่งยืนนิ่งสงบอยู่หน้าสุด แล้วจึงยิ้มอีกครั้ง แม้ปากจะเจ็บแค่ไหนก็ตาม เฮียสินกำลังโกรธ ในวินาทีที่ไม่มีเฮียสิวอยู่ข้างๆนั้น อารมณ์ที่เห็นคนในความดูแลเจ็บ มันทำให้ระงับโทสะไม่ได้ และถ้าเฮียเขาโกรธ มันจะไม่มีโหมดเล่นๆอีกต่อไป
ทุย เลิกพูดเล่นกันสักที พวกมึงเด็กอนุบาลหรือไงวะ
ผู้ชายผอมในเสื้อขาวที่สูบบุหรี่อยู่ตวาดอย่างเกรี้ยวกราด ก่อนจะเดินออกมาข้างหน้า จิกหัวคนที่ไปดักตีมาอย่างแรงต่อหน้าทุกคน
ไหนเขาว่าเด็กแก๊งมันเจ๋งไง <laughs> กากเหี้ยๆพวกมึงมันก็ดีแต่คุย
กลุ่มคนที่ขนานนามตัวเองว่านักเลงสองล้อ ส่งเสียงฮือฮาหนวกหูออกมาเพื่อข่มขวัญพวกเขา ซึ่งรวมตัวกันมาแค่สิบกว่าคนอย่างเหยียดหยาม โดยไม่รู้เลยว่าอยู่กับสินนั้นจำนวนคนมันไม่สำคัญ
เออ แม่งยังอ่อน แล้วมายืนนิ่งกันทำไม จะดูกูเชือดเพื่อนพวกมึงไหม
อีกคนที่กำลังได้ใจเดินออกมาพร้อมมีดในมือทำท่าจะเข้าหาตัวประกัน มันทำให้เส้นความอดทนของสินขาด คนอายุมากที่สุดในนี้ ยกนิ้วชี้ขึ้นมาและพูดเสียงดังด้วยความเกรี้ยวกราด
อย่าแตะน้องกู ทำไมวะ ถ้ากูแตะแล้วมึงจะทำไม
คนถือมีดเดินเข้าไปใกล้คนเจ็บซึ่งถูกดึงหัวโดยไร้ซึ่งความเกรงกลัว จากนั้นก็ทำท่าจะปาดด้วยความคึกคะนองที่มี เป็นสาเหตุให้เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้น ก่อนที่เจ้าของร่างจะร่วงลงไปดิ้นอยู่กับพื้น กุมแขนข้างที่เคยถือมีดเอาไว้แน่น เพราะปวดแผลมาก เด็กแว้นคนอื่นเห็นแบบนั้นก็รีบมาพยุงทันที แล้วพยายามช่วยกันรุมดูแผลที่มีเลือดไหล และพวกเขาก็เห็นว่ามันคือรูกระสุน ความตกใจเพิ่มขึ้นไปอีก เมื่อทุกคนได้ยินเสียงเหี้ยมของศิลดังอีกครั้ง
ต้องขอบคุณพวกมึงที่นัดมาแถวตึกร้าง มันทำให้คนของกูทำงานง่าย
ศิลในชุดเสื้อยืดสีดำหักนิ้วไปมาก่อนจะยิ้มเจ้าเล่ห์
เด็กเอ้ย คิดว่าพกอาวุธมาฝ่ายเดียวเหรอวะ พวกกูไม่ใช่พระเอกหนังนะ ที่จะมาสู้แบบเดนตาย พวกกูมีสมอง ไอ้เหี้ย มึงทำเพื่อนกู
กระสุนจ่อลงบนพื้นดินตรงหน้าทำให้คนที่กำลังจะเข้ามาหาเรื่องชะงักขา ตามองขึ้นไปบนตึกอย่างพร้อมเพรียง
อยากตีกับพวกกูอ่ะมันได้ แต่ทิ้งอาวุธและคืนคนในแก๊งมาซะ
ร่างสูงเดินไปข้างหน้าพร้อมยิ้มอย่างผู้เหนือกว่า
บนตึกมีมือปืนจ่อหัวพวกมึงเป็นสิบ พวกขยะที่ใช้แต่กำลัง เข้าใจกันหรือเปล่าว่ากูหมายถึงอะไร ใช่ มันหมายความว่าเกมเนี้ย พวกมึงแพ้ตั้งแต่เลือกสถานที่แล้ว คิดว่ากูถ่วงเวลารออะไรเหรอไอ้น้อง
มือหนาจิ้มลงไปบนหน้าผากไอ้เสื้อขาวคนแรกที่เคยจิกหัวคนของเขา แววตากรุ่นโกรธและพละกำลังที่ส่งออกมาจากคนหน้าตี๋ทำให้มันเซไปข้างหลังอย่างแรง ก่อนจะต้องกำหมัดแน่นอย่างเจ็บใจกับประโยคของเฮียสามผู้มากเล่ห์
สมองอะมึงต้องหัดใช้นะ ลิงจะได้พัฒนาเป็นคน อีอะจะด่าใครก็ควรมองตัวเองก่อน แน่จริงมึงอย่าโกงดิวะ <laughs> กูไม่มีความจำเป็นต้องเล่นซื่อๆนี่หว่า
เหล่านักเลงสองล้อกัดฟันแน่น พลางมองพวกของจ้อยเดินมาแกะเชือกมัดและพาตัวประกันออกไปอย่างกล้ำกลืน เพราะโดนดูถูกผ่านสายตาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แม้แต่คนที่มีปืนเองก็เอาออกมาสู้ไม่ไหวอยู่ดี พวกเขาไม่รู้ทิศทางที่คนของศิลอยู่ และยิ่งเป็นแค่เด็กแว้นก็ไม่มีฝีมือพอจะเทียบได้
พวกมึงแม่งอ่อนยิ่งกว่าหมาที่กูเลี้ยงไว้ ใช้เป็นแค่กำลังแล้วก็กลางอย่างเดียว
สินเยาะเย้ย
หมาจรจัดทั้งนั้นเลย มึง จำไว้ มันดีที่มีแค่กูมา ถ้ามึงเจอเฮียใหญ่ สิ่งแรกที่เขาจะทำไม่ใช่มองดูน้องบาดเจ็บ พวกมึงทุกคนจะหายไปอย่างที่ไม่มีใครตามตัวได้ ไอ้ซิลมันไม่ได้ใจดีอย่างกูหรอกนะ ตายคือตาย ใช่ มันตาย แล้วมึงก็ต้องกลับไปเคลียร์กับกู ไอ้สิน
เสียงห้าวประกาศกร้าวน่ากลัวกว่าครั้งไหนดังขึ้น ก่อนใครอีกสองคนจะปรากฏตัวทำให้เดอะแก๊งต้องผวา ร่างสูงในเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงยีนสีซีดพร้อมใบหน้าหล่อเหลาโกรธจัดทำจ้อยซึ่งประคองเพื่อนอยู่ตัวสั่น
เชี่ย พ่อมา
คนในปกครองแทบจะก้มลงไปกราบเมื่อเจอสายตาราวกับมีไฟลุกของเฮียใหญ่ รู้ดีว่าเฮียสิวไม่ชอบให้ใครโกหก และยิ่งไม่ชอบถ้ามีการเคลื่อนไหวใดๆไม่ผ่านหูผ่านตา
กูชื่อศิวะ และถ้ายังไม่มีใครเล่าเรื่องทั้งหมดมา พวกมึงทุกคน ตายคาตีนกูที่นี่
เด็กแก๊งพากันเงียบกริบและตัวสั่น กลัวจนคู่อริได้โอกาสจะหันไปคว้ามอเตอร์ไซค์ขับหนี แต่กลุ่มนักเลงสองล้อหลายสิบคนก็ทำได้แค่จับแฮนด์ไว้เท่านั้นเพราะด้านหลังพวกเขาก็มีคนอีกกลุ่มที่เดินมาดักทางไว้ทั้งยังมีจำนวนที่รวมดูแล้วเยอะกว่าพวกเขาเสียอีก ในมือคนพวกนั้นมีไม้หน้าสามอยู่ น่ากลัวว่าถ้าฟาดลงมาคงมีสลบกันบ้างล่ะ
เฮ้ย พวกพี่ฟิวมาว่ะ
พีทชี้นิ้วไปอย่างตกอกตกใจ แต่ก็พอจะรู้ความหมายอยู่แล้วว่าทำไมรุ่นใหญ่ถึงได้พากันมาแบบนี้ ก็ถ้าพ่ออย่างศิวะลงมือเอง ลูกๆไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ไม่มีวันปล่อยให้มาคนเดียวแน่ ฟิลยักไหล่ก่อนจะเดินเข้าไปเอาไม้ชี้หน้าเรียงตัวเพื่อค้นอาวุธและยึดทั้งหมดแม้จะมีบางคนขัดขืนชักปืนขึ้นมาจ่อก็ไม่ได้เกรงกลัว เขาแค่ฟาดไม้ออกไปจนหัวมันแตกและแย่งมาแค่นั้น เพราะเด็กช่างกลไม่สนหน้าไหนหรอก เด็กแก๊งไม่ได้มีแค่คนที่อยู่ในตึกหรือคนในสถาบันเดียวกันเท่านั้น พวกเขาคือคนที่เคารพและเคยได้รับการช่วยเหลือจากศิวะ ไม่ว่าจะเป็นใครเด็กแก๊งก็คือชื่อเรียกของครอบครัว พวกเขารู้ดี
นี่มันเรื่องอะไรกัน พวกคุณ
รุ่นพี่ที่ตามมางงๆอย่างต่อภพได้แต่ขมวดคิ้วมุ่นก่อนจะปิดปากเงียบเมื่อถูกเด็กสองคนที่เคยเฝ้าเขาในตึกเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนมาพาออกไป ในขณะที่ศิวะยังคงเดินหน้าหาคำตอบด้วยความโมโห
ถ้าไอ้ฟิลไม่โทรบอกกู พวกมึงก็จะไม่เห็นหัวกูใช่ไหมวะ ถึงได้ทำอะไรกันเองแบบนี้ อย่าว่าเด็กไอ้ซิว กูเป็นคนสั่งน้องเองว่าไม่ให้บอกมึง เดี๋ยวนี้มึงเห็นกูเป็นหัวหลักหัวตอเหรอไอ้สิน เปล่า กูแค่จัดการเองได้ มันไม่ต้องถึงมือมึง
ตาคมเหลือบมองไปที่ต่อภพยังสื่อความในเพื่อให้เพื่อนใจเย็นลง ขณะที่ศิวะเดินมาหาจ้อยแล้วเข้าไปดูบาดแผลโดนซ้อมของรุ่นน้องที่เพิ่งช่วยมาได้ เขามองด้วยสายตาอ่านยากแล้วชี้ไปด้านหลัง
รถจอดอยู่ไม่ไกล ที่นั่นมีคนขับ มึงรีบพามันไปโรงพยาบาล เดี๋ยวนี้
ไม่ว่าใครก็ไม่อาจขัดขืนคำประกาศสิทธิ์นั้นได้ ศิวะเดินผ่านเพื่อนและน้องไปยังเด็กแว้นทั้งหลายที่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ เขาไม่พูดหรือเจรจาใดๆทั้งนั้น หมัดหนักๆต่อยเข้าที่หน้าคู่อริใกล้ตัวอย่างแรง ก่อนจะวาดขาฟาดก้านคอคนข้างๆจนล้มลงไป
ใครใหญ่สุดเข้ามา ในเมื่ออยากโดนตีนนัก ก็มาเคลียร์กับกูตัวต่อตัว ชนะ พวกมึงรอด แต่ถ้าแพ้
เจ้าของใบหน้าคมคายเสยยิ้มเหี้ยม
คนของกูโดนอะไรบ้าง พวกมึงก็ต้องโดนเหมือนกัน
ค่ะ จบบทที่ห้า part สองแล้วค่ะ เย้หกโมงห้าสิบอ๋อ น่าจะได้ลงเจ็ดโมงกว่าๆเนาะ หวังว่าทุกคนจะยังไม่ไปทำงานและได้ฟังกันนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Novel Voice Channel ด้วยนะ แล้วอย่าลืมไปอุดหนุน E-book พี่สิวด้วยในเมฟนะคะ ก็ลิงก์จะอยู่ด้านล่างเลย แล้วถ้าใครอยากทดลองอ่านก่อนก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันค่ะ แต่ว่าแต่ว่าลิงก์ที่ให้ทดลองอ่านเนี่ยไม่สามารถลงจนจบได้นะคะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ค่ะ คือคุณจะต้องไปอ่านจนจบได้ในเล่มหรือ E-book เท่านั้นค่ะ ถ้าเล่มหาซื้อยากพลอยแนะนำว่าซื้อ E-book ในเมฟนะคะ เพราะว่าอ่านได้ในโทรศัพท์เลย แล้วก็อยู่กับเราไปได้แบบนานมากค่ะ คืออยู่กับเราไปได้ตลอดเลย เพราะว่ามันจะไม่ได้หายไปไหนแล้วก็ไม่ได้บุบสลายเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเนาะ ที่งานหนังสือ ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเวลาบ่ายโมงตรงถึงบ่ายสองนะคะ พลอยไปแจกลายเซ็น อย่าลืมมาเจอกันนะ แล้วก็พูดคุยกันได้ตลอดเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ